สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอน สวัสดีตอนบ่ายนะครับบ่ายหนึ่งครับพี่น้องนะฮะตอนนี้ก็เป็นการคายแก๊สของแก๊สกะลาของเรานะครับ เผาต่อเนื่องจากเมื่อคืนครับ หลังจากถังนั้นเสร็จแล้วก็ต่อถังนี้เลยนะครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นคายการคายแก๊สนะครับพี่น้องมาดูครับข้างล่างนะครับ จะเห็นว่าเราไม่ได้ป้อนไฟแล้วครับ นี่เป็นการคายแก๊สของแก๊สกะลานะครับเพิ่งคายแก๊สได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะครับ เนี่ยเราก็ปล่อยให้มันคายแก๊สอยู่อย่างนี้เรื่อยๆครับ จนกว่าจะเปลวไฟจะต่ำลงนะครับ แล้วก็หยอดไม้ประมาณ สักอีกสักสองสองท่อนนะครับ เพื่อไล่แก๊สข้างล่างครับ ดูผลการเผาเมื่อวานครับพี่น้องครับนี่ครับนี่ฮะ ใส่ถุงไปเรียบร้อยนะครับ เป็นถ่านถุงนะครับ พี่น้อง เป็นถ่าน นี่นะฮะนี่ถ่านอัดแท่งนะครับ นี่จะเป็นไม้ไผ่กับไม้ไผ่กับไม้กะลาครับ เบาครับ นี่ นี่คือไม้ไผ่ครับ ที่เผาได้นะครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็ทำบทอาหารเป็นอาหารแท่งนะครับพี่น้อง เพราะที่นี่ไม่ได้ถึงท่วมเท่าไหร่ครับ โดยเฉพาะคนทำทำกับข้าวไม่เป็นครับ <laughs> แต่ชอบเผาถ่านเฉยๆครับพี่น้อง เออทำกับข้าวไม่เป็น นี่ครับสวยงามนะครับพี่น้อง ดูรูปลักษณ์ครับ ดังกิ้งก้องกิ้งก้องนะครับพี่น้องเนี่ย นี่ฮะรูปสวยนะครับ คือการอบถ่านครับ อบกะลาให้เป็นถ่านนะครับพี่น้อง นี่ฮะ สุก สุกเหมือนกันเลยนะครับพี่น้อง มันวาวนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ครับ ครับ ท่านผู้ใดสนใจก็ มาศึกษาดูงานได้ที่หน่วยพนักงานเคลื่อนที่หนึ่งสี่ครับหรือจะโทรสอบถามเบอร์โทรศูนย์ แปด หก หนึ่ง สี่ แปด เก้า สี่ หนึ่ง แปด ท่านที่จะเอามังคุดทุเรียนมา มาเผานะครับเชิญได้นะครับ ที่ว่าทุเรียนมังคุดที่มัน ขายไม่ออกนะครับพี่น้องสามารถเผาได้ครับ ใช้เป็นถ่านดับกลิ่นในตู้เย็นบ้างนะครับ ที่สำนักงานบ้างครับ <coughs> ครับ นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศรอบๆครับ วันนี้ฝนไม่ตกครับเป็นใจครับ เผาง่ายครับติดไวครับ ประมาณชั่วโมงครึ่งครับก็ขายแก๊สแล้วครับพี่น้อง แต่เมื่อวานเนี่ยสองชั่วโมงครับอัดแน่นไปนิดนึงฮะ อัดเต็มที่เลยครับทั้งหมดได้ถ่านประมาณหกถุงนะครับพี่น้อง ครับ ครับสวัสดีครับ